ยังอยู่กันในเรื่องของความสดใสสีสันของช่วงสงกรานต์อยู่ค่ะคึกคักเสื้อฮาวายลายดอกขายดีค่ะรับสงกรานต์ยอดสั่งพุ่งค่ะโดยเฉพาะหน่วยงานราชการค่ะเกือบหกสิบโตค่ะขาดช่วงใกล้ถึงวันสงกรานต์สิขายดีขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ
ที่ลานจำหน่ายเสื้อผ้าลายดอกริมถนนกาลปพฤกษ์ค่ะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะพบว่าบรรยากาศการจำหน่ายเสื้อผ้าลายดอกรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะเป็นไปอย่างคึกคักมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้ออย่างต่อเนื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาจากหน่วยงานราชการหรือว่าเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะพี่ต้อมคะ
ครับมากหน้าหลายตาซึ่งต้องบอกว่าก็ดีใจนำคุณพี่เพิ่นคุณพี่ท่านนี้คือคุณนิคมกองลุนครับเป็นเจ้าของร้านเพิ่นบอกว่า ตัวเราเองเนี่ยครับเปิดร้านขายเสื้อลายดอกมากกว่าสิบปีแล้วน้องกวางคุณผู้ชมครับโดยปีนี้ครับในช่วงต้นเดือนมีนาคมบรรยากาศก็ค่อนข้างที่สิเงียบเหงาจักหน้อยแต่บ่ต้องอย่าเพิ่มเงียบเหงาครับเดี๋ยวนี้ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาครับเริ่มมีลูกค้าเข้ามาซื้อเสื้อลายดอกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ อืม อืม
โดยเฉพาะหน่วยงานราชการนี่เพิ่นไขใส่กันเป็นทีมเด้
ค่ะ
สิบโตยี่สิบโตนี่ก็ว่ากันไปครับมาสั่งกันเป็นรอบๆรอบละยี่สิบถึงสามสิบโตครับ
ค่ะ
แต่ละหม่องกับฟ้าวมาซื้อกันสูงสุดนี่เกือบหกสิบโตนี่น้องกวาง
อื ม
ส่วนลูกค้าทั่วไปครับที่มาซื้อกันคนละสองโตสามโตครับแล้วก็สำหรับราคาจำหน่ายยังคงเก่าอยู่คือเก่าละว่าครับยกเว้นขนาดใหญ่อยู่ที่มีการปรับราคาเล็กน้อย
ค่ะ
โดยเสื้อเด็กน้อยจำหน่ายอยู่ราคา แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทไซส์เด็กน้อยนะครับ
ไซส์เด็กน้อย
ไซส์ผู้ใหญ่ปกติหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับไซส์ผู้ใหญ่พิเศษหน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อย สามถึงสี่ เอ็กซ์ แอล อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับซึ่งปีนี้ทั้งร้านขายเสือลายดอกนี่ครับที่เอามาจำหน่ายนี่แล้วขายหมด
จากโสค่ะ
สามพัน โต
โอ้โอ้โหสามพันโต
โอเอ็ม สามพัน โตครับปัจจุบันเหลือเพียง หนึ่งพันตัว
หนึ่งพันตัว
นะครับ
ป้าดขนาดท่านได้เข่าสงกรานต์แบบเต็มเต็มโตนะคะนี่
จักน้อยกับเหมือนได้เนี่ยครับเพราะอ่านข่าวไปแล้วคนก็สิลังไปซื้อให้เราเนี่ยครับก็ขายเหมือน
ลังอืม
ซึ่งเราบอกว่าคนมากคนที่นิยมทั่วๆไปก็สิเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับเป็นที่นิยมมากที่สุดคาดว่าใกล้ๆช่วงสงกรานต์สิมีคนมาซื้อหลายคักหลายแน่ไปฟังเสียงคุณนิยมกองลุ้นครับ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ตอนแรกก็เงียบๆอยู่พอวันที่หนึ่งมาก็เริ่มคึกคักเหมือนเดิมแหละ ค่ะพอได้ขายเรื่อยๆเหมือนเดิม
กลุ่มลูกค้าเป็นยังไงแม่
ลูกค้าก็นี่แหละหน่วยงานพวก พยาบาลพวกหน่วยงานอบตเหมือนเดิมมาแหละมาซื้อ
ส่วนใหญ่เขาเน้นซื้อเยอะๆเหรอหรือแม่
ซื้อเยอะๆเป็นยี่สิบสามสิบตัวบางคนก็สิบแล้วแต่วันนั้นก็ ห้าสิบแปดตัวก็มีแล้วแต่จ้ะ ก็ถึง
ส่วนใหญ่เขาซื้อเป็นสีเดียวกันเป็นทีมเดียวกันเหรอแม่
เป็นสีเดียวกันเป็นทีมเดียวกันแต่ก็มีปีกบ้างที่ว่าซื้อตัวสองตัวก็มีบางคนสามตัวก็สีเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแล้วแต่
ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านๆมาปีนี้ถือว่าเป็นยังไง
อืม
เสื้อผ้าสีสันสดใสราคาน่ารักจับต้องได้นะคะ
ณจุดๆนี้
ณจุดจุดนี้นะคะ